โรงเรียนบ้านคูนายสังข์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 3 เป็นโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษารุ่นที่ 4 ตั้งอยู่หมู่ที่ 6 ตำบลแค อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา มีจำนวนนักเรียน 167 คน บุคลากรครูจำนวน 19 คน มีนางพนารัตน์เสนเกตเป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา
โรงเรียนบ้านคูนายสังข์ จัดหลักสูตรการเรียนการสอนต่อเนื่องเชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษา โดยใช้หลักสูตรการออกแบบผลิตภัณฑ์ สอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 11 คน ครูผู้สอน นางสาววลิรัตน์ หมาดอี ตำแหน่ง พนักงานราชการครู โรงเรียนบ้านคูนายสังข์ ภูมิปัญญาในท้องถิ่น หลักสูตรการเรียนการสอนต่อเนื่องเชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษา หลักสูตรการออกแบบผลิตภัณฑ์โดยใช้คอมพิวเตอร์ นาย บาสิทธิ์ ยะลา ตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านทุ่งครก ตำบลแค อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา ที่มาและความสำคัญของโครงการ สืบเนื่องจากการประชุมคณะกรรมการนโยบายและพัฒนาการศึกษาครั้งที่ 1 พุทธศักราช 2559 เมื่อวันที่ 19 สิงหา พุทธศักราช 2559 พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ให้ความสำคัญของการขับเคลื่อนการศึกษา เพื่อพัฒนาการศึกษาให้มีความต่อเนื่อง เพื่อให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์และการพัฒนาประเทศ และอุตสาหกรรมไทยแลนด์ 4.0 โรงเรียนบ้านคูนายสังข์ จึงได้จัดทำแนวทางการพัฒนาหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษา โดยเทียบเคียงกับหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ประเภท ศิลปกรรม สาขาวิชาการออกแบบ รายวิชา 20302 วิชาการออกแบบ การวัดและประเมินผลรายวิชา แบ่งออกเป็น 8 ระดับ ดังนี้ รายวิชาการออกแบบผลิตภัณฑ์ด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ แบ่งออกเป็น 5 โมดูลหลัก ดังนี้ โมดูลที่ 1 หลักการออกแบบผลิตภัณฑ์ โมดูลที่ 2 ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับโปรแกรม โมดูลที่ 3 ส่วนประกอบของโปรแกรมและกลุ่มเครื่องมือ โมดูลที่ 4 การใช้งานกลุ่มเครื่องมือของโปรแกรม โมดูลที่ 5 การออกแบบและตกแต่งโมเดลงาน วิเคราะห์หลักสูตร โรงเรียนบ้านคูนายสังข์ เชื่อมโยงหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษา ในรายวิชาเพิ่มเติม ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในภาคเรียนที่ 2 จำนวน 40 ชั่วโมง 1 หน่วยกิต รายวิชา ว23206 วิชาการออกแบบผลิตภัณฑ์ด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ เส้นทางสู่อาชีพ นักออกแบบบรรจุภัณฑ์รุ่นใหม่ โรงเรียนบ้านคูนายสังข์ ขอขอบคุณค่ะ